คุณผู้ชมครับจากกรณีของมอสเจียจัสมีโอนำรถยนต์ TOYOTA ALPHARD ไปซ่อมที่อู่ชื่อดังแห่งหนึ่งโดยอ้างว่าโดนตีราคาซ่อมอยู่ที่ล้านสามแต่เจอปัญหาในการซ่อมและกลัวว่าจะโดนอะไหล่ย้อมแมวซึ่งคู่กรณีได้มีการพูดคุยกันในรายการโหนกระแสเพื่อหาข้อสรุปปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่งมีผู้เสียหายรายอื่นมาร่วมพูดคุยด้วยโดยต้องใช้เวลาถึงสอง อี พี ถึงจะได้ข้อสรุปล่าสุดครับเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบลงพื้นที่ไปยังอู่ย่านปทุมธานีเพื่อนำหนังสือขอเข้าไปตรวจค้นภายในอู่ปรากฏว่าอู่ติดป้ายปิดปรับปรุงชั่วคราวแล้วมีการถอดป้ายชื่ออู่ออกด้วยซึ่งการตรวจค้นครั้งนี้ทางสคบต้องการดูเอกสารและหลักฐานต่างๆในการซ่อมรถให้กับลูกค้าโดยเฉพาะเรื่องสัญญาที่จะต้องเป็นไปตามระเบียบและกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคโดยสคบนะครับมีข้อมูลเบื้องต้นว่าอู่นี้ประกอบธุรกิจรับซ่อมรถยนต์เป็นธุรกิจที่อยู่ภายใต้ประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาเรื่องให้ธุรกิจการให้บริการซ่อมรถยนต์เป็นธุรกิจที่ควบคุมรายการในหลักฐานการรับเงินพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หากพบว่ามีการละเมิดประกาศดังกล่าวนี้ก็จะมีความผิดทางอาญาเช่นในสัญญาระบุว่าจะต้องเป็นอะไหล่แท้มือหนึ่งหากตรวจพบว่าทางอู่ไม่ส่งมอบสินค้าอะไหล่แท้มือหนึ่งตามสัญญาหรือไม่ส่งมอบหลักฐานการรับเงินที่มีข้อความรายละเอียดรายการสินค้าถูกต้องตามกฎหมายในส่วนนี้ก็จะเป็นความผิดทางอาญาโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับซึ่งเมื่อวานนี้ครับทางสคบเองเดินทางไปที่อู่และก็ไม่พบกับทางเจ้าของอู่ด้วยขั้นตอนต่อไปก็จะต้องไปลงบันทึกประจำวันและออกหนังสือเชิญเจ้าของอู่มาให้ข้อมูลกับทางสคบต่อไปขณะเดียวกันครับเมื่อวานนี้คุณมอสและก็คุณเจียได้มีการนัดส่งมอบรถกับทางเจ้าของอู่ปรากฏว่าทางช่างและผู้เชี่ยวชาญตรวจเช็คสภาพรถพบว่าอุปกรณ์แท้ถอดเกือบทั้งคันและบางชิ้นเป็นอะไหล่ตัวเดิมที่เอาไปซ่อมไม่ได้เปลี่ยนใหม่ซึ่งทั้งคันมีอะไหล่แท้มือหนึ่งชิ้นเดียวเจ้าของอู่จึงคุยกับมอสเจียว่าจากค่าซ่อมล้านสามขอแค่เจ็ดแสนบาทก็พอแต่ทางมอสเจียยังไม่รับข้อเสนอและยังไม่เซ็นรับรถซึ่งจะมีการนัดเจรจากันอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมครับอธิบายกันสักหน่อยครับกับคำว่าอะไหล่แท้ถอดคืออะไหล่มือสองครับหรืออะไหล่ที่ถอดออกมาจากรถมือสองซึ่งส่วนใหญ่เป็นอะไหล่แท้แต่ผ่านการใช้งานมาแล้วยกตัวอย่างเช่นรถยนต์มือสองหนึ่งคันที่ไม่สามารถนำมาใช้งานได้แล้วจะมีการถอดเครื่องยนต์ที่ยังใช้งานได้ถอดอะไหล่ต่างๆที่ใช้งานไปขายอะไหล่ลักษณะนี้จะมาจากรถที่เกิดอุบัติเหตุต่างๆไปซื้อซากมาแยกชิ้นขายอะไหล่เก่าจากต่างประเทศและอะไหล่เทิร์นของรถแต่ง ส่วนอะไหล่แท้คืออะไหล่ที่ถูกผลิตขึ้นตามมาตรฐานของผู้ผลิตรถยนต์แต่ละยี่ห้อ ส่วนอะไหล่เทียบอะไหล่ โอ อี เอ็ม คืออะไหล่ที่ผลิตขึ้นจากโรงงานผลิตชิ้นส่วนให้กับค่าย อาจจะตีแบรนด์ของบริษัทผู้ผลิตและราคาถูกกว่าอะไหล่แท้ ส่วนอะไหล่เทียมคืออะไหล่ที่ผลิตเหมือนอะไหล่แท้เลย แต่ราคาถูกกว่า คุณภาพก็แล้วแต่ผู้ผลิต ส่วนการประกันซ่อมห้าง ประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งซ่อมห้าง หรือประกันซ่อมศูนย์ หากเกิดอุบัติเหตุเราสามารถนำรถยนต์ไปซ่อมที่ศูนย์ซ่อมรถของศูนย์นั้นๆได้ เช่นหากขับโตโยต้าสามารถนำรถไปซ่อมที่ศูนย์โตโยต้า หรือจะนำรถยนต์ไปซ่อมอู่รถยนต์คุณภาพได้มาตรฐาน ซึ่งประกันซ่อมห้างจะได้อะไหล่แท้เบิกใหม่แน่นอน ส่วนรถคืนทุนประกันคือการคืนทุนประกันรถยนต์ กรณีมีการประเมินแล้วว่าค่าซ่อมรถยนต์มีค่าใช้จ่ายเกิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทุนประกัน บริษัทประกันจะเสนอคืนทุนประกันแทนการซ่อม